สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการทำนายงานเด่นเลขนำโชคค่ะ ซึ่งก็จะให้ผลนะคะในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ การทำนายเป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจ วอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ หรือสนใจในเรื่องของชื่อมงคลเสริมดวงนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลย ส้มฝากกด subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยค่ะ สำหรับชาวมังกรก่อนอื่นนะคะ ส้มหายไปปักหนึ่งเนาะ นะคะ เนื่องจากว่าอาหารเป็นพิษนะ <laughs> มีปัญหาเรื่องสุขภาพไปพักร่างมานะคะ แล้วก็กลับมาเจอกันละนะคะ ในตอนนี้นะคะ เอ่อ ในเรื่องของชาวมังกรต้องบอกว่า เอ่อ ในช่วงกุมภาปักแรกเนี่ย เป็นช่วงที่ หลายๆอย่างที่มันไม่โอเคอะนะคะ มันได้หายไปละ นะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ดาวเจ้าเรือนชะตาคุณนะคือดาวเสาร์ ไปเจอดาวคู่ศัตรู นะคะ แต่ออกแล้ว พอเดือนกุมภาออกแล้ว และมีอาทิตย์ เข้ามาอยู่ในเรือนชะตาคุณด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่า พออาทิตย์เข้ามาดวงเลิศเฉิดฉาย นะคะ บางคนมีเกณฑ์ มีงานใหม่ โอกาสใหม่ โอกาสใหญ่ หรือมีบ้านมีรถใหม่แบบนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีมากๆเลยนะคะ จริงๆเนี่ยในเรื่องราวใหม่ๆที่เกิดขึ้นเนี่ยบางทีเนี่ยมันเริ่มขึ้นตั้งแต่ช่วง ปักที่แล้วแล้วนะอ่านะคะ แล้วก็เรื่อยมานะคะ จนถึงปักนี้เลย มาดูกันในเรื่องของไพ่กันบ้าง นะคะ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะคะ ในเรื่องของงานเงินนะ ใบแรกนะคะ ขึ้นไพ่สเตรนนะคะ เริ่มจากเรื่องงานกันก่อน บอกเลยว่า ได้รับความเอ็นดูนะคะ สำหรับไพ่สเตรนนะได้รับความเอ็นดูมีความเก่ง ธุรกิจงานเด่นที่ทำได้ดีนะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับการเกษตรเลี้ยงสัตว์หรือเจ้าของธุรกิจส่วนตัว นะคะ หรือว่าเป็นในลักษณะของงานนะคะ ที่ต้องดูแลคนเป็นจำนวนมาก อ่า งานที่มีตำแหน่งสูง คุณสามารถรับผิดชอบและทำได้ดี ถ้าคุณเป็นลูกน้องลูกจ้างเจ้านายรักมาก คือเป็นคนทำงานเก่งด้วย แล้วก็ อี คิว สูงด้วย คือรู้ว่าจะต้อง ต้องวางตัวกับใครอย่างไรนะคะ Ace of Swords หัวกลับค่ะ ถ้าอยากได้ต้องได้ หมายถึงถ้าอยากได้ความสำเร็จต้องได้ สิ่งที่คุณจะต้องระวังก็คือความเครียด นะ มันจะมีตึงๆ มีความเครียดๆหน่อยนะคะ ในช่วงต้นเดือนนะ นะคะ งานเนี่ยคุณแบบ เขาเรียกว่าเต็มที่เต็มสูบนะ กับเรื่องงานนะคะ The Chariot งานที่หวังในเรื่องของการโยกย้าย การเดินทางให้คล่องตัวนะคะ การเดินทางจะคล่องตัวมากขึ้น ในช่วงประมาณวันที่เจ็ดเป็นต้นไป นะคะ รอในเรื่องของการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นระยะใกล้หรือไกลนะคะ ในเรื่องของการเดินทางต่างๆ การติดต่อสื่อสารดีมากๆ งานที่เกี่ยวกับต่างประเทศดีมาก นะคะ งานที่เกี่ยวกับ การขนส่งต่างๆก็ดี งานที่เกี่ยวกับข้าราชการทหารตำรวจก็ดีค่ะ ส้มมองว่าคุณปล่อยใจให้ชิลๆสบายๆ แล้วก็ ไม่แบกอะไรไว้หนักเกินไปนะ ส้ม ส้มมองแบบนั้นนะ ในช่วงกุมภาคุณจะปล่อยวางได้มากขึ้น แล้วก็ ประกอบกับว่างานต่างๆที่เข้ามานะ ลดน้อยลง หมายถึงว่า ความเหนื่อยความหนักความหน่วงนะ มันน้อยลง นะคะ จะมีความพอดี มีความสมดุล นะคะ ในเรื่องของการทำงาน แล้วคุณเองก็จัดสมดุลแล้ววางแผน ไพ่เจ็ดดาบนะ วางแผนในการทำงานได้ดีขึ้น งานที่เกี่ยวข้องนะคะ กับ ชุด การให้เช่าชุด ความสวยความงามนะ งานที่เกี่ยวข้องกับการวางแผนงานทำได้ดีค่ะ ขึ้นไพ่เดอะซัน สมกับที่อาทิตย์เข้าสู่ราศีคุณนะคะ นะ เพราะว่า ขึ้นไพ่เดอะซันคือความดวงเลิศเฉิดฉายเลยนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในช่วงกลางเดือนเลย จะมีโอกาสใหญ่ๆเข้ามา บางคนมีรถใหม่ชัดมาก นะคะ จริงๆแล้วตั้งแต่ไพ่เดอะชาริออตแล้วนะ บางคนมีทั้งรถ มีทั้งบ้าน มีทั้งตำแหน่งเกียรติยศชื่อเสียงมาเต็มนะคะ โอ้มันดีมันเลิศบอกแบบนี้ โอกาสอะไรที่อยากได้อะไรที่เต็มที่ทำ นะคะ คุณจะได้สิ่งใหญ่ๆเป็นของขวัญให้กับชีวิตคุณในช่วงนี้นะ นะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับพลังงานการเดินทางคล่องตัว ใครหวังการโยกย้ายหวังงานใหม่ โอกาสใหญ่ๆที่จึ้งที่ปังในเรื่องงานมาแน่นอน Energy ดีด้วย Energy สดใส นะคะ เพราะฉะนั้นความสำเร็จ นะคะ ในเรื่องของการงานดีมาก ต้องบอกแบบนี้ ในเรื่องของเงิน โดยรวมถือว่าดีนะคะ ในเรื่องของเงินเนี่ย ในช่วงต้นเดือนเนี่ยเงินคล่อง หรือมีคนช่วยเหลือ และอย่างที่บอกนะคะว่าในบางคนเนี่ย มีเกณฑ์ที่ จะมีเงินเก็บ นะคะจนมีรถมีบ้านมีเครดิตสามารถมีรถมีบ้าน หรือมีงานใหญ่เข้ามาแล้วทำให้มีเงินก้อนใหญ่เข้ามาได้ นะคะในช่วงปักนี้เลย สิ่งที่คุณจะต้องระวังส้มมองว่าการเงินไม่น่าเป็นห่วงแต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือระวังคนมาขโมยของขโมยเงินของคุณ หรือเอาเปรียบคดโกงเงินคุณโดยเฉพาะชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลให้ระวังไว้ให้ดี ผอมๆเล็กๆนะคะให้ระมัดระวังตรงนี้นะอืมนะคะ เอ่อระวังการโดนหลอกโดนโกงเพราะฉะนั้นในเรื่องของการทำงานเอกสารสัญญาอันนี้ยังต้องดูให้ดีอยู่นะคะ สุขภาพที่ต้องระวัง มีเรื่องสุขภาพที่ยังต้องระวังอยู่เนาะ โดยเฉพาะเรื่องการขับรถขับราต่างๆทำงานเยอะทำงานหนักเกินนะคะป่วยได้นะคะ ขึ้นไพ่เดทเนี่ยบางคนเนี่ยระดับเบาได้คือป่วยเป็นไข้ ไม่สบายแล้วต้องนอนพัก หรือในบางคนก็ระดับเยอะได้เพราะฉะนั้นเนี่ยป้องกันไว้ก่อน พื้นที่ชื้นแฉะน้ำขังให้ระวังการขับรถ นะคะขับช้าๆดีที่สุด The Magician หลายคนจะเจอถ้าเกิดว่าป่วยจะเจอแพทย์ที่ดี นะคะฝากผีฝากไข้ได้ จะเจอแพทย์ที่ดีนะคะ นะแล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยรู้อยู่แล้วนะว่าตัวเองเสี่ยงกับโรคอะไรบ้างเพราะฉะนั้น ให้ไปป้องกันระวังนะคะ ใครเป็นโรคอะไรก็ถ้ามีเวลาพักเยอะๆส้มมองว่าจะหายดี ส่วนใหญ่ต้องเน้นเวลาพักผ่อนนะ นะคะ ในเรื่องของ พลังงานโชคลาภนะคะขึ้นไพ่สิบเหรียญมาเลยนะดีมาก มาจากชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันคนรักคู่ครอง นะคะหรือว่าเลขที่บ้านเลขที่บ้านที่เป็นออฟฟิศเงินสะพัดเยอะๆน่ะนะคะ The Emperor มาจาก คุณพ่อผู้ชายอายุเยอะกว่าชาวราศีเมษ เลขนำโชคนะคะได้ หนึ่ง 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 ศูนย์ เออ หนึ่ง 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 ศูนย์ ประมาณนี้นะคะ มาดูไพ่ออราเคิลนางฟ้ากันบ้างค่ะ มีอะไรจะบอกแนะนำแนวทางนะคะ ให้กับ ชาวมังกรบ้างนะคะ ในช่วง ปักนี้นะคะมีสิ่งดีๆหรือมีสิ่งอะไรที่จะเตือนเนาะจะบอกนะคะ ให้พลังงานดีๆกับชาวมังกรโชเซนนะคะอืม โชเซนทางที่คุณเลือกแล้วอะค่ะ ทางที่คุณได้เลือกไปแล้วมันเหมือนกับว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นดีเสมอก็ได้นะเออมันตีความได้หลายอย่างมากไพ่ใบเนี่ย นะคะ สิ่งที่คุณเลือกแล้วแล้วทำไปไม่เดือดร้อนใครอะนะเป็นทางของคุณเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเหมือนใครก็ได้เป็นทางที่คุณเลือก ความปรารถนาเป้าหมายในชีวิตความฝันที่ไม่เดือดร้อนใครจงทำมันให้สำเร็จนะคะ นะคะ แล้วมันจะเป็นอะไรที่มัน มันเป็นเอกลักษณ์อะ เออ ถ้าคุณทำสำเร็จอะ มันจะไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร แต่คุณก็สำเร็จได้แบบนี้ค่ะ เออ ที่สำคัญอย่าทำให้ใครเดือดร้อน แค่นั้นก็พอแล้ว เนาะ นะคะ คุณจะทำมันสำเร็จ อีกอย่างหนึ่งคือ นางฟ้าบอกว่าคุณไม่จำเป็นต้องเหมือนใครนะ อืม ไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร เอาจุดเด่นของตัวเองออกมาไว้ใช้ ในการทำอาชีพ ประยุกต์ใช้ในการทำอาชีพ จุดเด่นความสามารถพิเศษ เอามันมาทำนะคะ แล้วมันจะทำให้คุณมีความเป็นจุดเด่น เป็น เป็นผู้ถูกเลือกเสมอ เออ เป็น number one เสมอ เป็นผู้ถูกเลือกเสมอ เพราะความแปลกและดีนะคะ Power of Angels นะคะ อันนี้คือ พลังงานของนางฟ้าที่คุ้มครองปกป้องตัวคุณก็คือ เป็นลักษณะของเพศหญิงนะคะ ที่อยู่ใกล้ชิดคุณ ซึ่งอาจจะเป็นคุณแม่ อ่า เป็นแฟนนะ เป็นพี่สาวน้องสาวอะไรประมาณนี้ค่ะ ปกป้องคุ้มครองคุณ เพราะฉะนั้นน่ะ เวลาคุณมีปัญหาอะไร นะคะ รับฟังพวกเขา ขอความช่วยเหลือ ขอคำปรึกษา หรือถ้าเขาเตือนอะไรขอให้รับฟังนะคะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นอย่างที่เขาเตือนเขาบอก เพราะฉะนั้นมันเป็นประโยชน์กับคุณมากๆนะ Surrender your battles นะคะ ไม่ต้องแข่งกับใคร นะคะ ใครจะมาแข่งกับคุณไม่ต้องสนใจ เสียเวลาในการโฟกัสความฝันและเป้าหมายของตัวเอง เป้าหมายแต่ละคนไม่เหมือนกันน่ะ แล้วเราจะไปอยู่ในเป้าหมายเขาทำไม เราจะเอาตัวเข้าไปอยู่ในเป้าหมายของคนอื่น ที่เอาเราเป็นเหยื่อในเป้าหมายของเขาทำไม ใช่ไหมคะ เป้าหมายแต่ละคนไม่ได้เหมือนกันอยู่แล้ว อย่าให้ใครมาทำให้คุณวอกแวก อย่าให้ใครมาเอาคุณเข้าไปอยู่ในสนามรบนะคะ ซึ่งคุณไม่ได้สร้างมันขึ้นมา <laughs> เนอะ เออ คุณต้องอยู่ในสนามที่คุณสร้างมันขึ้นมาดิ คุณถึงจะได้เปรียบ เพราะฉะนั้นศึกบางศึกไม่ต้องสู้ก็ได้ค่ะ ถ้าเราอยู่ในสนามของคนอื่น นะคะ ใครอยากสู้กับเราก็เข้ามาในสนามเราดิ ง่ายๆเนาะ เออ นะคะ เพราะฉะนั้นเอาเวลาไปโฟกัสตัวเอง เอาเวลาไปโฟกัสการทำงานความใฝ่ฝันตัวเอง ไม่เสียเวลา คุ้มค่าคุ้มเวลานะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ชาวมังกร ขอให้ชาวมังกรนะคะ มีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ